ลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา และเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ร่วมพิธี รับมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรัก ราชกัญญา จากกระทรวงมหาดไทย ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ทั่วประเทศ ที่โรงแรมเซ็นทราบาย เซ็นทารา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพ โอกาสนี้ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้เปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณใจความว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจ นานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทย ให้ดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่น แต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภาค เป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนคนไทย ธนิสา รายงาน